เนี่ย ร้านต้มไก่ครับ มันต้องหั่นหัวข่าตะไคร้ก่อน เอาไปต้มน้ำ ต้มไอ้หัวข่าตะไคร้ก่อน ใส่ในหม้อไปก่อน จะเฝ้าเอาไก่ลง
ผมไปส่งแล้วก็เจอ มันน่าจะไปนั่นเลย
ครับ วันนี้เอาไก่ลงวันนี้ จัดการเชฟไอเดียวเจ้า ต้มไก่บ้าน <coughs> ดีใจหลายครับ มื้อลงทุนตลาดโคกสีเราไปซื้อ ตอนแรกนำซื้อตลาด เพิ่นตลาดบ่มีขาย มันหมดก่อน ไก่บ้าน เอาเจ้าสิเอาใส่หยัง เอาใส่อยู่บ่
ฮะ
เอาใส่นำอยู่บ่
กะเครื่องในดิ
เครื่องในใส่นำอยู่บ่ เขาใส่นำกันได้อยู่บ่
เอา มึงบ่ใส่บ่ ก็ใส่เครื่องในนำบ่
ก็เอา ก็แล้วแต่เจ้า
ใส่ คือตัวสิไว้เฮ็ดกิน
บ่เหลียว บ่ไว้เด้ บ่ไว้ เฮ้ย เจ้าจะเอาไว้แต่เฮ็ดกิน เจ้าเอาไปเฮียนเจ้าติล่ะ เขาบ่ ฮะ ก็แล้วแต่เจ้า เฮ้ย
ใส่ตัว
เอาใส่ก็ใส่ติ โอ้ย
อยู่สารคามมันนี่
ฮะ
กูสิลงกันนะ
สารคามตกเอก
ก้อนเหลืองๆ มันก้อนอีหยัง มันก้อนกลมๆ เหลืองๆ มันเป็นอีหยัง เออ นั่นน่ะ ตักขึ้นแล้วเมื่อกี้นี่ มันอยู่
ไข่ ไข่น้อย
ไข่น้อยมันบ่มันดิ
บ่มันเด้ บ่มัน
แม่นบ่ แม่นบ่ อ๋อ นี่แหละ เออ นั่นแหละ
พอเรียนนี่ก็เป็นไข่
แม่นบ่
บ่มัน
ก้อนขาวๆ นั่น แม่น ก้อน โอ้